สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้แบบฝึกหัดวิชาภาษาไทย นักเรียนนำเล่มแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยเล่มนี้ขึ้นมานะคะ นักเรียนนำขึ้นมาทุกคนนะ นำขึ้นมายังคะ เมื่อนักเรียนนำขึ้นมาแล้ว ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ ไปที่หน้า สี่สิบเก้า นะคะ หน้า สี่สิบเก้า หน่วยการเรียนรู้ที่ แปด มาตรากฎ นักเรียนยังจำได้ไหม ว่ามาตรากฎคืออะไร ถ้ายังจำไม่ได้ให้กลับไปทบทวนในวิดีโอ เรื่องมาตรากฎที่ KruMay ส่งให้นะคะ มาตรากฎก็คือคำที่ออกเสียงตัวสะกดเหมือนดอเด็กสะกดซึ่งมีเยอะมากๆใช่ไหมคะ มีทั้งหมด สิบหก ตัวเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เมื่อนักเรียนรู้จักคำที่อยู่ในมาตรากฎแล้วอ่ะในแบบฝึกหัดนี้เขาบอกว่า ข้อที่หนึ่งให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน คำที่เขานำมาให้นักเรียนอ่านเนี่ยเป็นคำในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ที่อยู่ในมาตรากฎทั้งหมดนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำทั้งหมดนี้ นะคะ เดี๋ยววันนี้ KruMay จะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ แล้วรอบต่อๆไปให้นักเรียนกลับไปฝึกอ่านเองนะคะ จะได้อ่านเก่งๆกัน เดี๋ยว KruMay จะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ สะดุด สะดุด จุดหมาย จุดหมาย ชายหาด ชายหาด ตลาดนัด ตลาดนัด สวัสดี สวัสดี ชีวิต ชีวิต ปิดเปิด ปิดเปิด เกิดเหตุ เกิดเหตุ เทศนา เทศนา อาทิตย์ อาทิตย์ จิตใจ จิตใจ ใกล้ชิด ใกล้ชิด วิทยุ วิทยุ สุจริต สุจริต กิจวัตร กิจวัตร ระมัดระวัง ระมัดระวัง รังเกียจ รังเกียจ เขียดปาด เขียดปาด ปัดกวาด ปัดกวาด พลาดพลั้ง พลาดพลั้ง จังหวัด จังหวัด พลัดถิ่น พลัดถิ่น บิณฑบาต บิณฑบาต ขาดแคลน ขาดแคลน แหวนเพชร แหวนเพชร เกล็ดปลา เกล็ดปลา ปรากฏ ปรากฏ กฎหมาย กฎหมาย วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ อ่า ก็จบแล้วนะคะ รอบต่อไปนักเรียนฝึกอ่านเองนะคะ ทีนี้พออ่านจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนเลื่อนลงมาข้างล่าง ข้อที่สอง เขาให้นักเรียนระบายสี อ่า ระบายสี ในผลไม้ที่เขาทำช่องไว้เนี่ย ไม่รู้ว่าผลไม้ชนิดนี้คืออะไร อ่า มะเขือเทศหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่า แล้วให้นักเรียนระบายสีหน้าคำที่อยู่ในมาตรากฎ แล้วก็สะกดถูกต้องด้วยนะคะ ให้นักเรียนระบายสีในมะเขือเทศเนี่ย หน้าคำในมาตรากฎที่สะกดถูกต้อง คำคำนั้นต้องอยู่ในมาตรากฎและก็ต้องสะกดถูกด้วยนะคะ อ่ะ ก้อนอิฐ ก้อนอิฐอยู่ในมาตรากฎไหมเอ่ย ถ้าอยู่ในมาตรากฎแล้วก็สะกดถูก ให้นักเรียนระบายสีลงไป ถ้าสะกดไม่ถูก นักเรียนไม่ต้องระบายนะคะ เอาเฉพาะคำที่สะกดถูกต้องเท่านั้น เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ ส่งคุณครูด้วย คุณครูรองานของนักเรียนทุกคนอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ